มาสูงไปพี่น้องค่ะกูก็ตั้งเสียงค่ะเนาะเห็นลิกไตนะคะใน YouTube นะคะเนาะเรียนภาษาไทยใหญ่นะคะในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าสิบหกนะคะเนาะเอาค่ะตัวอันตั้งเพิ่นอันเฮาได้เรียนในก็เฮาได้มาเรียนเกี่ยวกับเลยตัวเสียงแพทย์มันนะคะก็มีตัวเสียงเอต่างค่ะเนาะเอต่างป้าแพทย์นะคะอาเอต่างป้าแพทย์นะคะเนาะพอมาแตกในเด็กไทยเนี่ยก็เป็นสระแอบอใบไม้สะกดนะคะเอาค่ะตัวอย่างมันก็เป็นตัวเสียงก้ากันเนาะก้าแอต่างป้าแพทย์ยักแกบนะคะเนาะก้าแอต่างป้าแพทย์ยักแกบนะคะแกบตัวนี้ก็ไม่ได้ปองในเด็กไทยว่าเป็นอ่ารำในก็ไรค่ะนะอันนั้นก็เป็นแกรบในก็ไรค่ะเนาะเอาค่ะก็มาตัวใส่ป้าตัวเสียงวรรณยุกต์มันอ่ำในก็ใส่ป้าตัวเสียงต้นเสียงมันค่ะเนาะนั่นก็เป็นตัวเสียงเป่านะคะก้าแอต่างค่ะเนาะก็เป็นตัวเสียงก้าแอต่างป้าแพทย์แกบนะคะเนาะก้าแอต่างป้าแพทย์แกบนะคะก้าแอต่างค่ะเนาะยก็ใส่ป้าตัวเสียงยักษ์นะคะก้าแอต่างป้าแพทย์ยักษ์แกบนะคะเนาะตัวเสียงเป่าเสียงยักษ์ตัวนี้เหมือนกันค่ะเนาะย้อนเปือมันเป็นตัวเสียงสั้นนะคะเนาะแกบนะคะเดี๋ยวก็มาใส่แทงตัวเสียงยักษ์ยักษ์จำนะคะเนาะก็เป็นตัวเสียงก้าแอต่างป้าแพทย์ยักษ์จำแกบนะคะเนาะแกบแกบนะคะก็มาใส่แทงตัวเสียงจำนาค่ะเนาะตัวนี้ค่ะเสียงจำนาในขณะก็เป็นก้าแอต่างป้าแพทย์จำนาแกบในขณะก้าแอต่างป้าแพทย์จำนาแกบนะคะแกบแกบแกบนะคะเนาะแล้วก็ตัวเสียงจำเตอนะคะเนาะจำเตอนะคะก็ประมาณตัวก็เป็นก้าแอต่างป้าแพทย์จำเตอค่ะเนาะจำเตอนะคะก้าแอต่างป้าแพทย์จำเตอแกบนะคะเนาะแกบตัวนี้ก็เป็นตัวเสียงจำเตอนะคะแกบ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 นะคะแล้วก็ตัวเสียงยักขึ้นนะคะเนาะตัวเสียงสุดท้ายตัวนี้ครับก้าแอต่างป้าแพทย์ยักขึ้นก็เป็นแกบนะคะเนาะมันก็จะเป็นเสียงยาวๆอีกหนึ่งค่ะก้อยกาตัวเสียงยักขึ้นในเฮาอ่ำป้อไหลหันค่ะเนาะยก็อ่ำป้อไหลเจอกันค่ะยันปัวข้อความมันเตรียมป้อมีนำค่ะเนาะตีตอนตาล็อกไล่การใจตัวเสียงยักขึ้นนะคะก็เป็นตัวเสียงเสียงเป่ายักยักจำจำนาจำเตายักขึ้นนะคะเอาค่ะพอมาตัวก็เป็นแกบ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 นะคะเนาะแกบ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 นะคะเนาะนี่ก็เป็นตัวเสียงเสียงเป่ายักยักจำจำนาจำเตอนะคะตัวเสียงวรรณยุกต์มันนะคะเนาะเอาค่ะตอนสอนในตอนในในก็อันเฮาได้เห็นก็เป็นตัวเสียงต้าค่ะเนาะตืดต่างว่าแพทย์ตือจำนาตื้อนะคะต้าตื้อต่างว่าแพทย์ตือนะคะเนาะพอยามในเห็นมาตอนน่ะคำว่าตื้อตัวในค่ะเนาะไม่ได้ปองว่าดื้อนะคะเนาะอันนั้นก็เป็นก้นอ่ำบ่ถ่อมความนั่นค่ะนะลูกอ่อนตื้อมันตื้อนะมันให้นะนะคะเนาะก้อยกะพอใส่กันมาจำนาก็เป็นตื้อนะคะเนาะตื้อนะคะค่าแอต่างป้าแพทย์จำนา ค่ะเนาะ ค่าแอต่างป้าแพทย์จำนาก็เป็นแคบนะคะ ตื้อแคบนะคะเนาะ เอาค่ะบ่มาต้วยในตัวหนักก็มาตื้อแคบนะคะเนาะก็ใส่รองเท้าในก็อะไรค่ะอันนั้นก็สวมรองเท้านะคะเนาะตอนไหนก็มาแคบตัวนี้ก็ ไม่ได้ป่องว่าเป็น รองเท้านะครับเป็นแคบดินค่ะเนาะก็กะพอเฮาค่อยห้องให้มันแตดๆแนๆให้มันชัดเจนนั่นกันเนาะก็ให้ให้เอาห้องว่าแคบดินในกำเดียวก็เลยค่ะย้อนเปิ้ว่าสังไหนในหลีกใต้เฮาค่ะเนาะตอนไหนก็มาแคบในๆมันจะมีตีป่องหลายๆเมลกันนะเช่นว่าแคบโถเนาในเฮาห้องว่าแคบค่ะเนาะโถเนาแคบนะเฮาก็เฮาก็ห้องว่าเป็นแคบเหมือนกันค่ะก็กะพอเฮาที่ห้องว่าเฮาก็ใส่ดังหลังมันขนาดเนาะเช่นว่าโถเนาในก็แคบในก็บอกว่าโถเนาแผ่นอันมันก็แคบดินในก็บอกว่ารองเท้าในค่ะเนาะ มาด้วยค่ะเป็นตัวเสียงล่าแอต่างป้าแพทย์ยักจำแลบค่ะล่าแอต่างป้าแพทย์ยักจำแลบสองตัวนี้ก็อ่านออกเหมือนกันค่ะเนาะก็เป็นแลบแลบนะคะแลบแลบตัวนี้ก็เหมือนว่าเหมือนว่าเฮาใส่แคบตีนนั่นค่ะเนาะเฮาแลบแลบเนี่ยก็ให้แม่นให้ถูกในก็ไรค่ะอันนั้นก็ให้เหมาะสมให้เหมาะก็เช่นว่าเฮาห่างผางเมียวนึงใส่แคบดินเมียวนึงในก็มันก็พอมันเปิงกันในก็มันเตรียมบ่แลบกันนะคะเนาะมันก็เตรียมบ่ดีด้วยนะคะก้อยกะพอใส่แคบดินก็เข้ากันสีมันเข้ากันเสื้อผ้าเสื้อโคก็เข้ากันในก็เปิ้นฮ้องว่าแลบกันนะคะเนาะก้อยกามนั้นก็มันแลบนั่นก็ใส่ให้มันถูกให้มันแม่นกับขาเฮาในก็เลยค่ะ ค่าว่าแพทย์เขายักจำเขานะคะค่าว่าแพทย์เขายักจำเขา ค่าแอต่างป้าแพทย์ยักจำแคบนะคะเนาะค่าแอต่างป้าแพทย์ยักจำแคบนะคะอ่านว่าเข้าแคบนะคะเนาะเข้าตัวนี้ปองว่าเข้าเหมือนกันค่ะแคบตัวนี้ปองว่าเป็นข้าวเกรียบนะคะเนาะมันก็มีหลายเมียวค่ะนะข้าวมุ้นข้าวป้องข้าวแคบนะคะเนาะข้าวแคบตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นๆนะคะข้าวเกรียบตัวนี้ก็ในเด็กไทยก็จะมีหลายเจอหลายเมียวค่ะเนาะมันก็จะมีแผ่นมันก็ได้มีข้าวข้าวแคบมันก็ได้มีหลายเมียวนะคะเนาะในเด็กไทยก็เหมือนกันค่ะ เอาค่ะในอันนึงก็เป็นตัวเสียงค่า แอต่างป้าแพทย์จำนาแคบนะคะเนาะ ค่า แอต่างป้าแพทย์จำนาแคบนะคะ ผ้าแอต่างป้าแพทย์จำเตอแพบ ผ้าแอต่างป้าแพทย์จำเตอแพบนะคะเนาะแคบแพบนะคะแคบตัวนี้ปองว่าเมื่อไกลค่ะเนาะอ่าที่เฮาได้เห็นมาว่าตื้อแคบในปองว่าใส่รองเท้านะคะก้อยกะบ่มาใส่คำว่ามันจะมีตีปองทางอันว่า แคบตัวในปองว่าเป็นแผ่นก็ไล่ค่ะเนาะเช่นว่าแคบโถเนานะคะก้อยกะว่าแคบแพบ แพบตัวในปองว่ามันบางอ่ะมันก็มันแบนในก็ไรค่ะเนาะเช่นว่ามันอำนาจนะคะนะมัน ก้าแอต่างป้าแพทย์แยกแกบก้าแอต่างป้าแพทย์แยกแกบแอใส่ก้าแยกแก่ค่ะเนาะอ่านว่าแกบแก่นะคะ แกบตัวนี้ก็แกรบในก็ไรค่ะนะมันก็รำในก็ไรค่ะ แก่นี่ก็เหมือนกันค่ะนะไม่ได้ปองว่ามันแก่นะคะเนาะเช่นว่าห้ำเขานั่นค่ะนะมันก็มีอันแก่อันพองมันนั่นค่ะเนาะ ต้าตืดต่างว่าแพทย์จำนาตื้อค่ะเนาะค่าแอต่างป้าแพทย์จำนาแคบห้ากางกิ้งเหายักจำเฮานะคะเนาะให้นะได้ก่อมใจนะเก่าค่ะมันจะเป็นให้มีปาเสียงสระอือจอมค่ะนะก็เป็นเฮานะคะละแอต่างตาแพทย์ยักจำแลบนะคะก็อ่านว่าแลบแลบนะคะเนาะตื้อแคบเฮาแลบแลบนะคะก็ตื้อแคบตัวนี้ปองว่าใส่รองเท้าค่ะเนาะเฮาแลบแลบก็ปองว่าให้เหมาะสมให้ถูกๆให้เข้ากับการแต่งตัวในก็ไรค่ะเนาะยาแค่ยายักยาเอใส่ป้าเป๋ผ้าแอต่างป้าแพทย์จำเตอแพบนะคะตาแค่ตาตาตืดสองเงียแพทย์จำนาต้วยนะคะอย่าเปแพบตาต้วยนะคะเนาะอย่าเปตัวนี้ก็เป็นคอหามกันเนาะก้อยกาตัวไหนก็ว่าแพบตัวนี้กันเนาะแพบตัวนี้ปองว่าเป็นกระพริบตาในขณะเนาะกระพริบตาอย่าไปแพบตานะคะเนาะก้าตืดสองว่าแพทโกก้าตืดสองว่าแพทโกนะคะตาแค่ตานะคะเนาะตาแค่ตานะคะโกตานะคะจ้าเอต่างป้าแพทย์จำนาเจ็บนะคะเนาะโกตาเจ็บนะคะซาแอต่างป้าแพทย์ยักแสบนะคะอาตืดสองต่างว่าแพทย์ยักจำเออนะคะนะก็อ่านว่าโกตาเจ็บแสบเออนะคะเนาะเอาค่ะมาตัวค่ะเนาะตัวไหนก็มาโกตัวนี้ก็บอกว่ากลัวเหมือนกันค่ะเนาะเช่นว่ากลัวตานะคะเนาะโกหมักตาเท่านั้นมันเจ็บมันแสบนะคะเนาะเจ็บแสบตัวนี้ปองเหมือนกันค่ะเนาะแสบก็แสบเหมือนกันค่ะเจ็บก็ปองว่าเจ็บนะคะเนาะก็นั่นก็ปองว่าโกตาเจ็บแสบเออนะคะเนาะกลัวตาเจ็บแสบโกตาปวดเจ็บเจ็บปวดในก็ว่ากันค่ะเนาะเอาค่ะแต่อันนึงก็ถ้าตืดสองว่าแพทโถนะคะเนาะถ้าตืดสองว่าแพทโถยักโถนะคะต้าเอต่างป้าแพทยักแตบนะคะเนาะโทแตบนะคะโทแตบมาหนังคัดกันมีจำนามีหน้ากางกิ้งจำนาเนอนะคะซาตืดสองหน้าแพทสนนะคะโทแตบมีเนอสนนะคะเนาะโทแตบตัวนี้ก็ปองว่าเป็นโทแปบค่ะเนาะมีก็ปองว่ามีเนอสนในปองว่าในสวนนะคะเนาะยาแค่ยายักยาเอใส่ป้าเปต้าแอต่างป้าแพทย์จำนาแตบนะคะค่าตืดสองต่างว่าแพทย์จำนาเคอนะคะเนาะมาหน้าแพทย์จำนามันนะคะอย่าเปแตบเคอมันนะคะเนาะก็อย่าก็ปองว่าอย่าค่ะเนาะตอนตาก็มาแตบตัวนี้ปองว่าตัดนะคะเนาะเช่นว่าอย่าตัดเครือมันนะคะเนาะมันเนี่ยเช่นว่าหกเผือกของมันมันมีเครือมันค่ะเนาะอย่าไปแตบเครือมันนะคะเอาค่ะมาอ่านพร้อมกันค่ะนะก็เป็นตื้อแคบแลบแลบเข้าแคบแคบแพบแกบแก่อ่านให้กำหนึ่งค่ะเนาะตื้อแคบแลบแลบเข้าแคบแคบแพบแกบแก่ ตื้อแคบเฮาแลบแลบ อย่าเปแพบตาต้วย โกตาเจ็บแสบเออโทแตบมีเนอสน อย่าเปแตบเคอมันนะคะ ตื้อแคบเฮาแลบแลบ อย่าเปแพบตาต้วย โกตาเจ็บแสบเออโทแตบมีเนอสนอย่าเปแตบเคอมันนะคะอันนี้ก็เป็นตอนสอนในตอนที่ห้าสิบหกนะคะเนาะขอบใจยินชมตอนตาปล่อยพี่น้องเฮาคาค่ะเนาะตีปันเอ็นปันแห้งมาตีกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ปันค่ะเนาะเดี๋ยวก็ตอนต่อไปพี่น้องค่ะตีมีตั้งหันถึงเจ้าหือในก็คอมเมนต์มาค่ะเนาะเอาค่ะสังเจอว่าปล่อยพี่น้องหันถึงว่าในกล้อง YouTube ว่าค่ะได้มีพรดีในก็กดถูกใจไว้ค่ะเนาะนั่นก็กด Subscribe ไว้ค่ะเนาะลงวิดีโอใหม่ๆในก็ปล่อยพี่น้องค่ะก็จะได้หันกำเร็วในค่ะเนาะเอาค่ะก็ขอบใจมาส่งยินชมมาส่งค่ะ